เจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟัง หัวข้อที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ในครั้งนี้ก็คือลักษณะของคน ที่ไม่ควรอยู่ครองเรือน สามประการด้วยกัน ลักษณะคนที่ ไม่สมควรที่จะอยู่ครองเรือน หรือว่า นำพาครอบครัวไปสู่ความสุขความเจริญนั้นไม่ได้ ภาษาบาลีท่านให้ ไว้ว่า นาทิวาสุปปสีเลนะ ละตินฐานะเทสินา นิจจัง มัตเตนะ โสนเดนะ สากา อาวาสิตุงคารัง ซึ่งก็ แปลได้ว่า ในข้อที่หนึ่ง คนมักนอนในกลางวัน คนที่นอนกลางวันก็คือคนที่ไม่ทำมาหากินนั่นเอง เพราะว่าเวลากลางวันนั้นเป็นเวลาที่ทำมาหากิน แต่ว่ากลับไปนอน ไม่ยอมทำมาหากิน นี่เป็นลักษณะของคนที่ไม่สามารถที่จะครอบครองหรือว่า ดูแลครอบครัวให้มีความสุขความเจริญ ได้ ในประการที่สองก็คือ ขี้เกียจลุกขึ้นในเวลากลางคืน นั่นก็หมายถึงว่าพอถึงเวลากลางคืนมาตื่นมาแล้วเนี่ย ก็ไม่ยอมลุกขึ้นมาทำหน้าที่การงาน ต่อไป จนถึงรุ่งสางหรือว่าสว่าง แต่กลับก็นอนกลิ้งเกลือกอยู่อย่างนั้น คือไม่ยอม ลุกขึ้น คือนอนในกลางวันแล้วก็ไม่ยอมลุกขึ้นในเวลากลางคืน ในประการที่สามก็คือ เป็นนักเลงอยู่เป็นนิจ ก็คือทำตัวเป็นนักเลง ไม่ทำตัวเป็นคนดี ทั้งสามประการนี้ ไม่ว่าจะ นอนหลับกลางวันไม่ยอม ลุกขึ้นในเวลากลางคืน แล้วก็เป็นนักเลง ไม่ว่าจะเป็นนักเลงสุรานักเลงเล่นการพนันนักเลงผู้หญิง สิ่งเหล่านี้ทำให้ครอบครัวเสื่อม ทำไมทำมาก็ไม่สามารถที่จะทำครอบครัวให้มีความสุขมีความเจริญได้ นี่เป็นข้อที่ บุคคลไม่ควรทำเพราะทำไปแล้ว ไม่สามารถที่จะครองเรือนอยู่ได้ อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้ญาติโยมได้ข้อคิด ในหลักธรรมเจริญพร